你好，สวัสดีค่ะเด็กๆ你们好吗？我是欣欣老师。今天我们要一起去学习中文。วันนี้เรามาเรียนภาษาจีนพร้อมๆกันนะคะ ทบทวนบทที่เจ็ดนะคะ复习第七课生词ทบทวนคำศัพท์นะคะเด็กๆ跟老师读อ่านตาม老师นะคะ橙色橙色橙色紫色紫色紫色褐色褐色褐色灰色灰色灰色粉红色粉红色粉红色浅绿色浅绿色浅绿色喜欢喜欢喜欢真棒ทบทวนคำศัพท์บทที่เจ็ดเสร็จแล้วนะคะวันนี้เรามาเรียนบทที่แปดนะคะเด็กๆ第八课我穿红裙子ฉันสวมกระโปรงสีแดง生词วันนี้เรียนคำศัพท์ก่อนนะคะเด็กๆอ่านตาม老师นะคะ跟老师读衬衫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 คือเสื้อเชิ้ตอ่านตาม老师อีกรอบนึงนะ衬衫真棒跟老师读裙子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 คือกระโปรงอ่านตาม老师รอบนึงนะ裙子裙子真棒领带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 คือเน็กไทอ่านตาม老师นะคะ领带领带真棒อ่านตาม老师ค่ะ裤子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 คือกางเกงอ่านตาม老师อีกรอบนึงนะ裤子裤子真棒袜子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 คือถุงเท้าถุงเท้าอ่านตามเราชีรอบนึงนะ袜子袜子真棒鞋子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 คือรองเท้าอ่านตามเราชีรอบนึงนะ鞋子鞋子真棒อ่านตามเราชื่อค่ะ穿穿穿穿คือสวมใส่อ่านตามเราอีกรอบหนึ่งนะ穿穿真棒อ่านตามเราชื่อค่ะจี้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 คือผูกติดกระดุมอ่านตามเราอีกรอบหนึ่งนะจี้จี้真棒อ่านตามเราชื่อค่ะ女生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 คือนักเรียนหญิงอ่านตามเราอีกรอบหนึ่งนะ女生女生真棒อ่านตามเราชื่อค่ะ男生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 คือนักเรียนชายอ่านตามเราอีกรอบหนึ่งนะ男生男生真棒活动เรามาดูกิจกรรมกันเด็กๆ这个是什么？这个是เสื้อเชิ้ตใช่ไหมเสื้อเชิ้ตคือเชิ้ตอะไรนะเชิ้ตเรามาดูแอปเปิลแอปเปิลคำไหนถูกต้องนะ橙子不对หลุดแอปเปิลหลุดลงมาหมายถึงว่า不对นะหมายถึงว่าปุปุไม่ถูกต้องไม่ถูกต้อง橙子不对เด็กๆงั้นเรามาดูแอปเปิลต่อนะคะ衬裤不对衬带不对衬鞋不对衬袜不对แอปเปิลหลุดหมดแล้วเหลือคำว่า衬衫真棒ตึงตึงตึง衬衫คำว่า衫แอปเปิลไม่หลุดหมายถึงว่าถูกต้องนะคะ 真棒衬衫อ่านตามเราชนะเด็กๆ衬衫真棒เรามาดูคำนี้กระโปรงกระโปรงนะคะกระโปรงคืออะไรนะคะเมื่อกี้เราปนลงล่างหาแอปเปิลใช่ไหมครั้งนี้เราล่างขึ้นไปถึงข้างบนไปหาแอปเปิลเลยนะคะอันนี้คือว่า裙袜不对裙衫不对裙裤不对裙带不对裙鞋也不对เหลือคำว่า裙子อ่า对了แอปเปิล裙子โอเคถูกต้องงั้นอ่านตามเราชนะเด็กๆ裙子裙子真棒โอเคเด็กๆอันนี้ดูมาดูนะคะลิงอะไรอันนี้คือเน็ตไท ลิงจื้ออ๋อ领子不对领裤不对领带อ๋อถูกต้อง领带เออใต้คำว่าใต้ไม่หลุดโอเคงั้นก็คือ领带领带ก็คือเน็ตไท鞋不对衫不对ว่า不对เหลือแอปเปิลอันเดียวอืม领带เด็กๆอ่านตามเราชนะ领带领带真棒โอเคเด็กๆมา汉字书写练习ฝึกเขียนอักษรจีนหน้าที่ห้าสิบนะคะเด็กๆเปิดถึงหน้าที่ห้าสิบ五十页หน้าที่ห้าสิบคำที่หนึ่งนะคะวันนี้เขียนคำที่หนึ่งกับคำที่สองนะคะเออเรามาดูแถวที่หนึ่งนะคะคำนี้อ่านว่าเชิญคำที่สองอ่านว่าชานเชิญชานวันนี้เราเขียนคำว่าเชิญชานเสื้อเชิ้ตนะคะเชิญชานเชิญชานเรามาดูว่าคำว่าเชิญมีกี่ขีดนะคะเด็กๆ一二三四五六七八แปดขีดปาปาเกอร์โอเคงั้นอ่านมาเขียนตามเหล่าชื่อนะคะเด็กๆเชิญดูแต่ละขีดชื่อว่าอะไรนะคะขีดที่หนึ่งเตียนเตียนขีดที่สองหงเพียหงเพียขีดที่สามชู 竖ขีดที่สี่撇撇ขีดที่ห้า点点ขีดที่หก横เออ横ขีดที่เจ็ด竖钩เออขีดที่เจ็ดอยู่นี่ขอโทษครับ竖钩ขีดที่เจ็ดนะคะ竖钩ขีดที่แปด点点一二三四五六七八โอเคเสร็จแล้วนะคะเด็กๆคำนี้อ่านว่า衬衬衬衫มาเขียนตามเราอีกรอบหนึ่งนะคะเด็กๆโอเค来跟老师写点横撇竖撇点横竖钩点คำว่าเชิญเราเขียนเสร็จแล้วนะคะ ชานต่อมาคือคำว่าชานเสื้อเชิ้ตคำว่าชานโอเค跟老师写一二三四五六七八เหมือนกันมีเป็ดขีดเหมือนกันโอเคมาเขียนตาม老师นะคะขีดที่หนึ่ง点点ขีดที่สอง横撇横撇ขีดที่สาม竖竖ขีดที่สี่撇撇ขีดที่ห้า点点ขีดที่หก撇撇ขีดที่เจ็ด撇撇ขีดที่แปด撇หกเจ็ดแปดทั้งหมดเป็น撇โอเคคำว่าชานเขียนเสร็จแล้วนะคะเด็กๆมาเขียนตามเราอีกรอบนึงนะคะ点横撇竖撇点撇撇撇真棒คำนี้อ่านว่าชาน衬衫โอเคนะคะ听录音圈一圈ตอนนี้เด็กๆเปิดแบบฝึกหัดหน้าที่สามสิบเจ็ดนะคะ แบบฝึกหัดหน้าที่สามสิบเจ็ดฟัง老师พูดแล้วก็วงกลมนะคะโอเคเราจะพูดเลยนะคะเด็กๆฟังดีๆนะคะคำที่หนึ่งดูรูปภาพข้อข้อละมีสามรูปภาพใช่ไหมเราจะพูดแค่รูปเอ่อข้อหนึ่งนะคะข้อหนึ่ง衬衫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 รูป A B C รูปไหนนะคะเด็กๆวงกลมเลย衬衫รูป A 衬衫ต่อไปข้อสองเราจะพูดเลยนะคะเด็กๆฟังดีๆ裙子裙子裙子วงกลม裙子เลยเด็กๆ裙子วงกลมอ่าอยู่นี่裙子ต่อไปข้อสาม裤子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 วงกลมเลยค่ะเด็กๆ裤子อยู่ไหน裤子อืม真棒裤子ต่อไปข้อสุดท้ายข้อที่สี่นะคะเด็กๆ领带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 อยู่ไหนนะคะ领带ข้อ B รูปภาพ B โอเคสี่ข้อทำเสร็จแล้วนะคะเด็กๆ下课วันนี้เรียนถึงนี้นะคะเด็กๆขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ再见。